กูจกแคปวัตรถอีสปอร์ต
กลุ่มใหญ่มาแล้วเมื่อกี้ถ้าเรามาไม่มาไม่ทัน
สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟรถรถอีสปอร์ตพี่ สนามกอล์ฟ
ต้องไปใช่ไหมนี่จะตามทันไหมนี่
อยู่ตรงแลนด์นมผง
ต่อไปไหนต่อ
แลนด์นมผงหน้าธนาคารเลยธนาคาร
เรียขับรถเป็นเบ้าวะ
ฮัลโหลครับใครครับ
อยู่จกแคปวัต
ฮัลโหล
กำลังไปแลนด์น้ำเงิน
มีมีมีแต่ว่าพี่อยู่ในเมืองอะดิ อันนี้ใครอะอเล็กใช่ไหม
อู่นะเออไอไอเออรถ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 อีสปอร์ตอยู่อู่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 อู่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 
ร้านอู่ไปถึงร้าน
เออร้านร้านตัดผมนะตัดผมตรงไปทางแลนเอ็มดีแลนเอ็มดีแลนเอ็มดีร้านร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
แตกแตกแตก สายแตกหนึ่งนะสายแตกหนึ่งสายแตกหนึ่งสายแตกหนึ่ง สายหน้าแตก เอออยู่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 ไฮเวย์ใต้โรงพยาบาลไฮเวย์ใต้โรงพยาบาลตรงที่ตกปูน
ไฮเวย์ตรงไหน
ตรงทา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 งลงอุโมงค์อ่ะทางลงอุโมงค์อ่ะ ลงท่อทางลงท่อทางลงท่อทางลงท่อ
ไฮเวย์ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลขึ้นไปขึ้นไปไฮเวย์โรงพยาบาลอยู่ใต้สะพานใต้สะพานซ้ายใต้สะพานซ้ายนะ
มึงมึงให้ปืนสี่ไฮเวย์โรงพยาบาล
บล็อกไว้บล็อกบล็อกทางไว้บล็อกทางไว้
โฟนสวยสวยสวยโฟน
ไม่ต้องยิงเยอะไอ้มึงไอ้ตัว
แค่บล็อกไว้ดิบล็อกไว้ดิบล็อกไว้
ใครไม่มีปืนอ่ะ
บล็อกทางไว้
มันปะเนี่ย
ขาวประมาณวิชั่นขาวประมาณ
มันยิงกูไอ้วิชั่นขาว
มาเลยนะกลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มามันพังแล้ว
ล้ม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 
มันหลุด
ตัวน้องคนละตัวคนละตัว
ยิงกูเมื่อกี้ใครวะ
มึงเอามันดิ ไอ้เหี้ยต้องให้เพื่อนกูซ้ำใช่ปะ ต้องให้เพื่อนกูซ้ำใช่ปะ ฮะไอ้เหี้ย
พี่กระจอกเฮียไปไหนไปไหนอ่ะพี่กระจอก
เฮ้ยมึงมึงเปลี่ยนมีดยัดดิมึงเปลี่ยนมีดยัดช่วย
คนดูผมแรกก่อน
เปลี่ยนมีดยัดช่วยบุ๊กดิ
มึงช่วยยัดดิ
ยัดไปยัดไปนู่นนี่อะไรคุยด้วยไป เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่ง
เสียงมึงเบาจัดเลยว่ะเฮียไม่ได้ยินเสียงเลยคุยไม่ได้ยินเสียงคุย
โอ้ไม่ได้พูดอะดิน่าจะไม่ได้พูด
เฮียเป็นใบ้เหรอมึงไอ้สัตว์
แล้วช็อกแล้ว
เป็นใบ้เหรอมึงเฮียจอ
ขึ้นมา
ชิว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 
โง่ไอ้ควายห่วยโง่ควาย
รถเลยมึงขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ว่างป้ากูไปด้วยกูวิ่งมา เอ๊ะดวงดวงเอาไปหน่อยดวงดวงที่ไม่มีรถ
อะไรนะพี่ ไอ้ลงถือโซ่เหรอ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มันล็อกมันล็อก
ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องให้ปืนถือเนี่ย
ช่วยชวนยังช่วยชวนยังเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
กบดำกบดำคว่ำคว่ำคว่ำ
โฟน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 เห็นปะเห็นปะ
ไม่มีใครช่วยพี่ชอนเหรอเขาเสือ
หมอเก้านะหมอเก้านะ
แตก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 
ดูซ้ายดู
แตกสองยางแล้วแตกสองยางแล้ว
ครับพี่ที่ไหน
ผมวะหรอ
ว่าว่า
พี่ผมมาอุ้มปะผม
รอรอ
ผมมีศพนึงอ่ะ
ที่พารถก็ได้ที่สอนอสอนอ
หมอไม่ถึงนะ
หมอเก้าหมอเก้า
ศพที่อยู่ลิที่ที่ลิห่อแล้วใครอุ้มแทนมันหน่อยก็ได้
มีใครแบบ
รอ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 
รถประมูลมั่นใจมั่นใจนะ
ตำรวจอยู่นอกเมืองเต็มเลยนะ
โอ้หมอเก้าเรามาไม่จะลง
เกมนอกเมือง
ก็คือแบบมั้ง
พี่เจต้องมาเฝ้าโรงพยาบาลนะเจ
ใครใครอุ้มอยู่ใครอุ้มอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้มอยู่อุ้มอยู่ไอ้บอสเอาดิไอ้บอสไปเอาศพมาปะ
ต้องอู่กลางได้ป่ะอู่กลาง
ไม่ไม่ลากเลยลากเลยเดี๋ยวช่วย
กลางไหนกูรถกบนะบอส
ผมถือศพอยู่นะห่อไม่ได้เนี่ย
ขอเพื่อนช่วยขอเพื่อน
โอ้โหโอเคโอเคโอเคได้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 
โอ้ยเหลือแปดแล้วกลัวมันไม่เพิ่มแล้ววะ
ผมถือศพอยู่
เก้าเก้ารอรอรอนิดนึง
กูดูข่าว
เปิดปุ่มเปิดดูไว้คนหนึ่งเลยนะ
ฮัลโหลพี่เอาไปได้ไหมมีปืนอ่ะ
เฮ้ยพี่มีกระทงบ้างมีกระทงบ้างมีกระทง
เอาไปได้ไหม
แล้วหมดแล้วมันถุงเตรียมกล่องนั่น
เฮ้ยพี่พี่จะลุงมีมีใครใครมีใครมีห่อมั่งใครมีห่อมั่ง
กูเจอกูเจอกูชนกูชนมันมันยิงกูมันยิงหน้ากูมึงเอามาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนพูดดิ
โคเลยไอ้จุดไข่ยานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแม่งชุบแม่งทุนแม่งทุนแม่งทุนมึงบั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 ง
เอาพูดต่อดิกูงง
อยู่
พี่ตั้มอุตส่าห์อุตส่าห์
สอง ขายยา
ดีบ้างหรือ
อุตส่าห์ดัก
ไอ้เมื่อกี้พอพี่กินถอยมานี่มานี่พี่ตามผมมา
อ่าอูอูต้องทางไปเร็ว
หมอสิบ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 
ห่อเลยใครถือไว้ห่อไว้
พี่ตั้มเห็นป่ะพี่ตั้ม
หมอสิบหมอสิบไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อพูดดิ
นี่เออ
แลนเขียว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 
เฮียรถมันเร็วจังวะ
ทราบมัน
อาสามเซาไง
ยับ
คนเลยนะน่ะเมื่อกี้ขับโค้งขับโค้ง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นไฮเวย์มันขึ้นไฮเวย์
เฮ้ยมันอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายคนนึงที่คุกมาหน่อยเดี๋ยวยิงให้
แปดริ้ว
เจอเจอ
สะพานสะพานสะพาน
โอเคช่อง
ไปไหนต่อ
ไอ้ให้
อยู่ข้างล่างเหมือนใหญ่
เจออาสามเซาอาสามเซา
โอเคโอเคเอาดิ
เฮ้ยฮัลโหลกูเจอเทล่าดำ
ตรงไหนอะเนี่ยพี่
ใหญ่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
โอ้ถ้าไอเอ็กซ์ตามทันนะกูบอก
โอ้ไปทางไหนต่อพี่ไปธนาคารใหญ่
ใครคาตีนอยู่ไหมเนี่ยมึงห่อนะมึงห่อนะใครคาตีนมึงห่อนะ
กำลังลงไป
ปั๊มให้หมดเลยห่อให้หมดเลย
ตึกลุง
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ขึ้นธนาคารใหญ่
ตอนกดอยู่ใช่ไหม
จะมีแค่คนที่กินที่ทัน
ขอให้
เจอตำรวจตรงไหน
เร็วเร็วมันมีปืนด้วยบอกอยู่มอเตอร์คอนแล้วอยู่มอเตอร์คอนแล้ว
ไปสลาแดง
แดงตรงไปเรื่อยไปทางตึกยี่สิบสี่
ลงมาร้านหรู
อะไรกลาง
ลงมาร้านหรู
เจอเจอเจอกูเจอ
ไปไหนวะบอส
โดนเอ่อตึกลุงเอ่อสารัดแดงสารัดหน้าตึกลุงไปหน้าตึกลุงกูเจอกูใหญ่เจออยู่โอ้โหเลี้ยวขวาลงไฮเวย์ตึกลุงไฮเวย์ตึกลุงด่วน เออขึ้นมาขายปลาวอสไปเหินใหญ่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 เลี้ยวขวา
ตรวจอยู่เหินใหญ่
เลี้ยวขวาพี่กูขอเม็ดนึง
มาย่างบอยหลังโรงพยาบาลมาย่าง
จะถึงแล้วอีกอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอเค
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเหินสไปเลี้ยวซ้ายไปเหินสไปเหินสไปยาว
เลย
ตามอยู่ตามอยู่บอสตามอยู่
ไปร้านรถมือหนึ่งร้านรถมือหนึ่งจะเลี้ยวไปร้านรถมือหนึ่งไม่ไม่ออกนอกเมืองออกนอกเมืองไปเหินสไปยาวๆเลย
รถมันซุนอยู่เมื่อกี้
เบรกรู้ทันนะกูบอกก่อนถ้าทางตรงอ่ะ
มาเลยเอ้ยบอยมาบอยมา
โกงจะตาย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอาดีๆรถมัน
เลยมาเลี้ยวซ้าย
เออเมื่อกี้แม่งเกิดโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ตรง
โอเคโอเคโอเค
รถมันโกงไอ้เหี้ย
พอได้เรื่องรถโกงอะไรไม่ต้องพูด
เรียกตามอะไรไม่ทันเลยเว้ย
เลี้ยวซ้ายลงข้างล่างพี่
อันไหนไหนไหน
เออไฮเวย์โรงพยาบาล
รอต้องรอเนี่ยรอรอรอพี่คิม
ไม่หลุดเลยขอขอขอรถแรงได้ปะขอ BM มาไล่หน่อย
ตามตามอยู่
ไปแล้ว
อาสามเตาอาสามเตาปืนบวกสี่
ไปลงน้ำมันกำลังจะลงน้ำ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
สะพาน
รถมันนานขนาดนี้มันไม่น่าลง
ลงไปบ้านดูไว้ตรงยาวเลยตรงที่เราแอบสวยพี่คิมหวย
มาแล้วไง
ลั่นลั่นกูบอกเลยไอ้สัตว์ไม่ทันให้มันรู้
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
แรงจะไปปาด
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สะพานสะพานสะพาน
ละแปดละแปด
เขาบอกให้หยุดรถหน่อย
มันสวนยางแตกเลย
อยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
อยู่ บนสะพานแปดอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวกูจะสวนขึ้นไปหา
สะพานแปด
ตรงเลยตั้มรถกูยางแตกยางนึง
ช่วยหน่อยได้ไหมเหลือยี่สิบสี่นาทีแทนพี่แทนช่วยหน่อยยิงดิยิงดิยิงดิ
ตึกลุงไฮเวย์ตึกลุงขึ้นไปตึกลุงแล้วสาราจีน
ตามตามอยู่
สาราจีนไป
อยู่อยู่สาราจีนสาราจีน ไปทางเส้นกระดาษกลาง
หน้ากระดาษกลาง
โอ้ยเฮ้ยขวาหน้าแตกอู้แตกหมด
ไปไหนต่อไปไหนต่อหน้ากระดาษกลางหน้ากระดาษกลาง
กลางออกนอกเมือง
หน้าสอนอหน้าสอนอ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเซ็ตเลย
ฮัลโหลปั๊มอาทิน่าช่วยหน่อยปั๊มอาทิน่า
ไอ้บอสกำลังขับออกนอกเมืองโรงพยาบาลเซ็ต
สอนอ
ลงยาวไปไปร้าน
สอนอสอนอพี่
ขอใหม่ได้เออมัน
ถ้าเกมเกมได้บอสมันต้องหมอสิต้องต้องรีบเกมถ้าจะเกมแต่ต้องนอกเมือง
เดี๋ยวไปเกมนอกเมืองไปนอกเมืองอยู่
ไปไหนต่อ
เฮ้ยเฮ้ยสามสิบอยู่บนแลนมันอยู่บนแลนมันบนแลนมัน
ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
สวยสวยฮัลโหลผมออกมาหน้าคุกนะเห็นรถได้ไหมเหลือยี่สิบสี่นาที
ยิงได้ป่ะพี่ถ้างั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปรอปุ๊บเอาเอ็นเอ็กขับได้ไหม
ได้ครับ
ขวาหลังแตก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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปลงไหลลงไปข้างล่างหลักกลางหลักกลาง
โอเคโอเค
ตึก เอ พี ไอ ตึก เอ พี ไอ เอ พี ไอ
ฮัลโหลไปเฝ้าโรงพยาบาลหน่อยไม่ไหวเหมือนจะไม่ไหวไม่ไหว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดักลงมา
ขวาหลังแตก
ให้เหินขึ้นไปเหินขึ้นไปเหินขึ้นไปบนสะพาน
กูบังดิตั้ม
กูอาจจะรถระเบิด
เบาเลอร์บังให้อีก
เนี่ย
ชนให้อีกเบาเลยชนให้
ปล่อยปล่อยบอลเลยปล่อยเลย
หน้าแดงลูก
ทางหันมาได้ปะ
ไปทางแดนแดงวะ
ที่คุกอีกปะ
ไปทางสอนอ
เอาจะมาที่คุกอีกปะ
สอนอสามสี่ไปทางสอนอจอดจอดอยู่จอดอยู่หน้าสอนอไอบีเอ็มมันไอ้เหี้ยเจอบีเอ็มมันด้วย
แม่งเลย
สไปเหินสไปเหินสไป
เอ็มเจบีเอ็มเจบีเอ็มเจบีเอ็มน้ำบูน้ำบูน้ำบูตรงไปเออใต้จุดขายยาจุดขายจุดขายยาใต้สะพาน
สี่ไปไหนแล้ว
ข้างตึกแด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 ง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตรงยาวตรงยาวเส้นบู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 เออ บี เอ็ม บี เอ็ม นะ บี เอ็ม นะเส้นบูเส้นบูเส้นบู
จอดรถอยู่ไหมบอส
หายไหมเนี่ย
พี่พี่รอไอ้นี่ใหม่เลย
เอออยู่
พระรามแปดขึ้นขึ้น
พี่พามารีพอร์ตนะ
พระรามแปด
เพราะหมอหมอหมอไม่รถ
ไปทางพระรามแปด
บอสจะเกมแล้วนะ
อยู่
กระบอกโรงพยาบาลโรงพยาบาลขอบปืนกระบอก
ขึ้นข้างบนใหม่พี่
ขึ้นบนใหม่ขึ้นบนใหม่อีกที
โรงพยาบาลฟังเพื่อนหน่อยเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วตัวนึงนะไปช่วยหน่อย
อะไร
โรงพยาบาลไม่ต้องขับรถไล่อะไรไล่เลยได้ง่ายๆเลยช่วย
ข้างล่างนะพี่
มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ใช่เหมือนมันลงข้างล่างนะเหมือนลงข้างล่างนี่นี่เจอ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 พี่คิมข้างล่างล่างล่างมา
ในโรงพยาบาลทะเล
เกมเกมเกมหน้าคุกนะเกมหน้าคุกนะ
พูดต่อ
ไอ้บอสนะ
ตำรวจ
โคตรเยอะตำรวจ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 โคตรเยอะ
ข้างล่างเห็นติ๊กต็อกเลยข้างล่างข้างล่างเห็นติ๊กต็อกเลย
โรงพยาบาลทะเลทราย
มันซุนนะสามสี่มันซุนนะ
ขอบปืนกระบอกนึงบาลทะเลทราย
ซุนซุนซุนทางขึ้นเหินทางขึ้นเหินบล็อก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 
แซน
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมัน
บล็อกบล็อกบล็อก
ลนลนลนมันลน
ตกตกอีกตกอีกตกอีก
ปั๊มรถมันหนีปั๊มรถมันหนี
พี่มาปล่อยมันมาเลยว่า
โอ้ยเฮีย
บีเอ็มมาบีเอ็มมาบอกเพื่อนบีเอ็มมาบีเอ็มมา
อะไร อืมง่วงเลยอะ ผมนึกว่าเพื่อนจะยิงให้ไงแม่งลุกพอดี ง่วงว่ะคนดู รีวายดิไอ้เหี้ยไม่อาบน้
โอเคโอเค
ขึ้นขึ้นมาแล้วน้ำตาลขึ้นมาแล้วน้ำตาล
เฮ้ยที่ไอ้เมื่อกี้ตำรวจไปตำรวจไปข้างล่าง
หมอเก้าแล้วนะหมอเก้าแล้วนะ
อะไรน้ำตาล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 
รอเพื่อนให้พี่
ดักหน้าแลนหน่อยดักหน้าแลนหน่อยดักหน้าแลนน้ำตาลหน่อย
ชนชนดีม
แลนน้ำตาลเลย
แถวนี้ไหน
ขึ้นขึ้นหน้าแลนน้ำตาลสเตเดียม
โอ้ยเหี้ยชนไม่
สเตเดียมอยู่ตรงสเตเดียมเลย สะพานสเตเดียมสะพานสเตเดียมหักขวานะหักขวาหักขวาไปทางตู้ไฟ
กูเจอกูเจอ
ตู้ไฟตู้ไฟทางลงเหล็กหน้าลงเหล็กหน้าลงเหล็กหน้าลงเหล็กเอออยู่อยู่เออลงจะลงน้ำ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 
ใจเย็นใจเย็น
ให้ปืนก่อนได้ป่ะฮัลโหลให้ปืนมือหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วงเล่นดีเล่นดี รถไม่ไป
รถมันออกดิรถมันออก
เอาดิ เฮียพระเอกเหรอไอ้สัตว์หือ หือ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 พระเอกเหรอหือ
สวยเฮียเจอเจอเจอไม้เจอไม้ใบทอม
ฮะ ศพไปหน่อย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 
ตัวนี้แดกทางก้านด้วยตัวเนี้ย
ศพไปหน่อยศพไปหน่อย
ผมผมโดนตลอกับฮอไล่
ไหนได้ปะ
รอเลยนะรอเลยนะ
ไปช่วยตัวที่ที่เหลือมึง
โลอยู่ไหน
บอกว่ามันอาจจะเข้าคุมนะโรงพยาบาล
เอ็นเรา
เซ็ตให้หน่อยได้ป่ะ
เข้าคุกนะ
เซ็ตให้หน่อยตอนนี้ผมอยู่ไอ้
พี่มาพี่ยืนของพาไปไว้เองพี่
อยู่ไหนครับ
พี่คิดหน่อย
ไอ้ตอนมันหลุดอ่ะผมมันติเก็ตปะ
ติเก็ตดิรอติเก็ตดิ
มาเข้าคุกเป็นตัวนึงแล้วนะหมอเกาป่วยหมอเกาไอ้เหี้ย
หมอไม่เข้าแล้วหมอประกาศแล้ว
ไปไปเซ็ตตะแกรงให้หน่อยได้ไหมเซ็ตตะแกรงให้หน่อยได้เปล่า
มันไม่เหลืออะไรเลยอะเต็มเอดีก็ไม่มีแล้วไม่มี
ไปไปไปตะแกรงให้หน่อยไปตะแกรง
มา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 มึงรวมเลยรวมเลยรวมเลย
ได้ได้
มาให้เร็ว
พี่เขาพี่เขาขับเอ็นอยู่ไหมพี่
ครับสวยสวยครับ
หนึ่งเออหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ช่วยครับ
เขตกับผมเขตกับผมที่
ช่วยเร็วช่วยเร็ว
ที่โต๊ะบาร์ได้ไหม
เข้าบ้านศพยังอยู่ที่เขาบ้านใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีผมว่า
อ้าวแล้วศพเมื่อกี้ไปไหน
อยู่ไหนพี่
เกมไปแล้วอ่าอยู่คุกครับตอนนี้
ไอ้ตะแกรงนะเพื่อนขออ่ะ
เจอกันข้อข้อหมูตก
เสร็จแล้วมึงบอกนะเสร็จแล้วมึงบอกนะตำรวจไล่เยอะ
กูมาสองคันแล้วสองคันมีสองคัน
ไปอีกทีเพื่อนขอแล้วเร็ว
มัดมา
เยอะเลยขอด่วนเลย
ฮัลโหล
ขอด่วนเลย
หกคันแล้วตะแกรงหกคันแล้วตะแกรงหกคันแล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
จะผ่านนะพอดข่าวก็มันจะผ่าน
ทางไหนพี่
ทางไหนพูดเลยครับเฮ้ย
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สายแล้วผ่านแล้วลุยลุยหน่อยลุยหน่อย
ครบหนึ่งแล้วพี่ครบพี่
สวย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 
เหลือไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ไม่ต้องมา
บองออนไลน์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 อย่าห้ามไป สวยด้วยสวยด้วย
รีพอร์ตหน่อยได้ป่ะคนนั่งข้าง
มันตามไปอยู่นะสี่ครับ
ไอฮออยู่ฮอตามอีกหนึ่งลำไหวตรง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
จริงๆถ้ามีเรือจะเล่นก็เตรียมล็อกดิสต่อ
ต้องไปเตรียมเลยก็ได้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปเตรียม
ตำรวจเอ่ออีโวกับฮอไปนะพี่กิม
จริงๆไม่อยากให้เกียร์ตอนนี้ก็ออกไม่ได้แล้วถ้าเพื่อนช่วยเราต้องช่วยนะ
ไปกลับไปลงที่เดิมไปกลับไปลงที่เดิม เรื่องเรื่องให้กลับไปลงที่เดิมไป
เป็นไปได้ถ้านี่ก็ไม่ต้องเว้ยใส่ตำรวจหรอกเปลือง
ห่อเหรอ
ใส่กับเพื่อน
มันเหลือกี่เคสแล้วตอนเนี้ย
หมอตอนสามสามพี่
หมอไม่เข้ามาแล้วมัน
ใช่ผมให้เป็นร้อยอันที่เอาเลย